สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับน้องๆเข้าสู่รายการตามรอยนักธรรมชาติวิทยาค่ะ น้องๆ คะ วิทยาศาสตร์มีอยู่รอบๆตัวเราค่ะ และเราจะเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ได้จากที่ไหน วันนี้พี่อุ๋มจะพาน้องๆไปพบกับผู้อนุรักษ์แห่งทุ่งหลวงรังสิต อาชีพนี้จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
ผมกชกร บุญสถานนะครับ ตอนนี้ทำงานอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาองค์การวิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับ ตอนนี้ศึกษาด้านปลาน้ำจืดอยู่ครับผม ตอนสมัยเด็กๆอยากเป็นทหารอยากเป็นตำรวจนะครับ แล้วก็พอโตขึ้นมาหน่อยก็พอมีความรู้ก็อยากเป็นผู้พิพากษาหรือเป็นทนายความครับ แต่ทางบ้านก็ไม่ได้สนับสนุนเท่าไหร่ครับ ทางบ้านอยากให้เรียนเกษตรมากกว่า ก็เลยเลือกเรียนทางด้านเกษตรตามใจพ่อกับแม่ ก็เลยได้ที่คณะเทคโนโลยีการเกษตรสาขาประมงครับที่ราชมงคลธัญบุรีนะครับผม ซึ่งระหว่างที่เรียนนะครับก็มีวิชาหนึ่งที่ผมชอบก็คือวิชาเพาะเลี้ยงปลาสวยงามครับ คือวิชานี้ทำให้ผมได้ เลี้ยงปลาสวยงามตามโจทย์ที่อาจารย์ตั้งไว้ครับ เราได้เห็นความสวยงามของปลาหลายชนิดนะครับ จึงทำให้ผมมีความคิดแล้วมีความชอบที่จะอยากเป็นนักเพาะพันธุ์ปลาสวยงาม ก็ในระหว่างที่เรียนนะครับ ก็อยากหางานพิเศษทำก็เลยมาสมัครเป็นอาสาสมัครที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นะครับ พี่ๆเขาครับก็วางให้มาดูแลเรื่องตู้ปลา แต่มาทำงานจริงก็ชีวิตก็หักเหได้ทำงานเรื่องคอลเลกชันนะครับ ได้เรียนรู้ต่างๆด้านคอลเลกชันเช่นการเก็บตัวอย่าง การเก็บตัวอย่างปลาในภาคสนามครับ แล้วก็พอเก็บตัวอย่างแล้วก็นำมา เข้าสู่กระบวนการคอลเลกชันนะครับ ก็จากที่ไม่เคยสนใจก็ทำให้ผมมีความสนใจมากขึ้น แล้วพยายามหาความรู้เพิ่มเติมในด้านคอลเลกชันนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสเรียนรู้เรื่องคอลเลกชันกับสิ่งมีชีวิต ในพิพิธภัณฑ์นะครับหลายๆชนิดมากขึ้น ทีนี้เรากลับมาคิดว่าครับเรามีความรู้หลาย ๆ อย่างด้านคอลเลกชันแล้วนะครับทำไมไม่หาความรู้เพิ่มเติมทางด้านในสิ่งที่เราเรียนมา ประจวบเหมาะกับตอนนั้นนะครับ มีโครงการสำรวจความหลากหลายของปลาน้ำจืดในพื้นที่ทุ่งหลวงรังสิตพอดี ผมก็เลยมีโอกาสได้ศึกษาแล้วก็เรียนรู้เรื่องปลาน้ำจืดตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ก่อนที่เราจะเริ่มทำโครงการนี้ได้ครับก็จะต้องลงพื้นที่สำรวจพื้นที่ทุ่งหลวงรังสิตเนี่ยมีบริเวณอยู่บริเวณไหนบ้างนะครับจากนั้นก็ทำการเก็บตัวอย่างปลาครับคือจากข้อมูลเมื่อสิบปีที่ผ่านมาครับทำให้ทราบว่าในพื้นที่ของเราอ่ะมีความเสื่อมโทรมลงอย่างมากครับหรือว่ามีการลุกลามของปลาต่างถิ่นนะครับเข้ามาจึงทำให้ปลาในพื้นบ้านของเราเนี่ยหายไปเป็นจำนวนมากเหมือนกัน ก็จากผลสำรวจนี้นะครับผมคิดว่าจะทำให้หลายฝ่ายครับตระหนักถึงคุณค่าของปลาน้ำจืดในพื้นที่ทุ่งหลวงรังสิตเนี่ยที่กำลังลดน้อยถอยลงไปอ่ะได้ครับแต่สิ่งหนึ่งครับที่ผมคิดว่าสำคัญคือจะทำยังไงให้สังคมส่วนรวมครับ เห็นถึงการกระทำของพวกเราว่ามีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากแค่ไหน ครับความสุขของการทำงานน่าจะเป็นการที่ได้ลงน้ำครับได้ เก็บตัวอย่างปลาเพื่อมาศึกษาแล้วก็เอามาถ่ายรูปครับแล้วก็นำข้อมูลที่ได้หรือว่ารูปที่ได้เนี่ยมาถ่ายทอดให้กับน้องๆผ่านกิจกรรม The Research Show หรือกิจกรรม Junior Naturalist ที่ทางพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาจัดขึ้นนะครับคือคนเราครับก็มีสิ่งที่ไม่ชอบครับอยากให้น้องๆครับลองเปิดใจกับสิ่งที่ไม่ชอบดูบ้างครับ เพราะว่าผม ก็เริ่มจากสิ่งที่ไม่ชอบแต่พอผมลองเปิดใจที่จะเรียนรู้และลองศึกษาดูผมกลับหลงรักทางด้านธรรมชาติวิทยาแล้วก็กลายมาเป็นอาชีพของผมในปัจจุบันนะครับอุปสรรคข้างหน้ามีมากมายครับ แค่เราไม่ท้อเราก็ฟันฝ่าได้ครับ
เนี่ยแหละค่ะคืออาชีพผู้อนุรักษ์แห่งทุ่งหลวงรังสิตนั่นเองนะคะ หากน้องคนไหนที่มีความมุ่งมั่นพยายามตั้งใจแล้วแล้วก็พี่อุบอิบเชื่อว่าน้องๆทำได้แน่นอนค่ะ ส่วนครั้งหน้าพี่อุบอิบจะพาน้องไปพบกับอาชีพอะไร อย่าลืมติดตามค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ